ชวนขนหัวลุก ผวาดวงวิญญาณทหาร ดูหนังกลางแปลงต้องทนฉายยันเช้า หนุ่มใหญ่ผวาถูกจ้างฉายหนังกลางแปลง ให้ดวงวิญญาณทหารเฝ้าสมบัติถ้ำฤาษีสมบัติ เพชรบูรณ์เชื่อมาดูกันเพียบ ไม่กล้าเก็บของกลางดึกต้องทนฉายยันเช้า เมื่อกลางดึกวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าบริเวณหน้าถ้ำฤาษีสมบัติ บ้านถ้ำสมบัติ ตำบล บุงน้ำเต้า อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ มีชาวบ้านจำนวนหนึ่งจัดพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณของทหารที่เสียชีวิตในช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง รวมทั้งได้จ้างหนังกลางแปลงมาฉายให้ดวงวิญญาณของทหารได้ดูด้วย จึงเดินทางไปตรวจสอบพบว่าที่บริเวณหน้าถ้ำฤาษีสมบัติ ซึ่งเป็นถ้ำอยู่กลางหุบเขาห่างจากชุมชน ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร มีชาวบ้านจำนวนหนึ่งประกอบพิธีขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวมทั้งดวงวิญญาณของทหารที่เสียชีวิตอยู่ในบริเวณดังกล่าว เสร็จแล้วก็มีการฉายหนังกลางแปลง ท่ามกลางบรรยากาศโดยรอบที่มืดและปกคลุมไปด้วยป่าไม้ มีชาวบ้านจำนวนหนึ่งนั่งดูอยู่ตามจุดต่างๆ นายสุเจน ฟุกอิ่ม อายุ ห้าสิบห้า ปี เปิดเผยว่า เมื่อครั้งสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง มีทหารมาเฝ้าสมบัติในถ้ำดังกล่าวเสียชีวิตจำนวนมาก เนื่องจากเกิดไข้ป่าชุกชุม และเชื่อว่าดวงวิญญาณของทหารเหล่านั้น ยังคงปกปักรักษาถ้ำฤาษีสมบัติแห่งนี้อยู่ และในทุกๆวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันเกิดของจอมพลป.พิบูลสงคราม ซึ่งเป็นผู้นำในสมัยนั้น ชาวบ้านจึงได้ประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และดวงวิญญาณของทหารเหล่านั้น พร้อมได้กับได้จ้างหนังกลางแปลงมาฉาย ให้ดวงวิญญาณดูด้วย โดยจะเน้นหนังเก่ารุ่นสงครามโลกครั้งที่สอง หรือไม่ก็เป็นหนังผีและหนังสงคราม นายสุเจนเผยอีกว่าในปีแรกที่ทำหนังที่นำหนังกลางแปลงมาฉายนั้น ตอนดึกชาวบ้านกลับกันหมดแล้ว เหลือเพียงตนกับลูกน้องอีกสองคน แต่มีความรู้สึกเหมือนว่ามีคนมาดูอยู่เป็นจำนวนมาก ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในบริเวณนั้น และก็ได้ยินเสียงเหมือนคนหัวเราะอยู่ด้านหลัง เมื่อมองไปก็ไม่เห็นใคร จึงเชื่อว่าดวงวิญญาณของทหารแน่นอน แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่ความเชื่อของแต่ละคน และเมื่อฉายหนังเสร็จแล้วทีแรกตนตั้งใจจะนอนค้าง เพราะไม่อยากเก็บข้าวของกลางดึก แต่ก็ต้องเปลี่ยนใจรีบเก็บอุปกรณ์กลับลงไปในในในคืนนั้นทันที ส่วนในคืนนี้จะตั้งใจที่จะฉายตลอดทั้งคืน จนกว่าจะสว่าง โดยพาครอบครัวมาอยู่เป็นเพื่อนด้วย อีกทั้งได้บอกกล่าวขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง ดวงวิญญาณต่างๆเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่มาของข่าวจาก Daily News Online เดลินิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช